สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงว่าน้ำแบบไหนนะที่เหมาะกับที่เราจะใช้สายยก ธีมวันนี้ก็ประมาณว่าเราเข้าไปในป่าดงพงไพร นะครับ เข้าไปหาโคตรกุ้งมังกรพอถึง ไม่ใช่โคตรกุ้งมังกรโคตรกุ้งแม่น้ำพอถึงนึกถึงโคตรกุ้งแม่น้ำนึกถึงบ่อตกกุ้งบัดดี้นะ แต่ไงเดี๋ยวผมต้องไปหา หัวหน้าเผ่าก่อนวันนี้เราจะไป พบกับ หัวหน้าเผ่า ชื่อจิมไมก้า ต้องไปหานะเนี่ยคนนี้ใส่หมวก นะหัวหน้าเผ่า นั่งข้างๆแกแต่แกก็บอกถามผมนะว่า ได้นั่งเบอร์2ไหมไหนถึงว่าถัดเข้าไปอีกผมไม่เป็นไรครับ คือเขาตก2คันนะเนี่ย ผมบอกไม่เป็นไรผมนั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร กุ้งเข้าตรง2เบอร์ที่แกนั่งเนี่ยโอ้เข้าดีมากเลย นี่เขาใช้อะไร เขาใช้ยกเหมือนกันนะวันนี้ผมเหมือนกันวันนี้ผมก็ใช้ขอสับช้างความยาวของเอ็นก็ประมาณ 1.7 นะ คันผมก็ใช้คัน สเตล่าโกใช่วันนี้ผมใช้สเตล่าโก จริงแล้วใช้อ่อนอย่างนี้ก็ได้ใช้อ่อนอย่างนี้ก็ในความรู้สึกผมก็ หรือว่าคันแข็งเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะแต่ความรู้สึกผมนะ เพียงแต่ว่าถ้ามุดตัวมันใหญ่เนี่ยใช้คันอ่อนมากๆก็ <laughs> โอกาสปัก อันนี้ตัวนี้นี่ รู้สึกมันกินนะตัวเนี้ย เนี่ยมันเหมือนกับมันกินเลยนะ มันยกขึ้นมายกขึ้นมาเนี่ย ผมก็ สะบัดมันปึ๊ก กินแล้วจริงๆอ่ะ ก็จะบอกก่อนเดี๋ยวจะถามว่าแล้วเราจะดูไงว่าเราควรจะเป็นสายวัดหรือสายยก เอาว่าเราไม่เลือกที่เราจะใช้นะเอาเราดูแล้วจากลักษณะน้ำเนี่ย ถ้าน้ำมันประมาณอย่างเนี้ยคือไม่แรงแบบเป็นฟองพอโอ้โหเดือดเนี้ยนะ ใช้ได้ ใช้สายยกได้อย่างเช่นบ่อ อันนี้บ่อบัดดี้นะอันนี้ก็เหมาะนั่งแถวๆนี้ก็โอเคหรือว่าไปปลายนู่นเลยก็โอเค บ่อตกกุ้งบางใหญ่ซิตี้บางหลุมนะก็ได้ บ่อบิ๊กชิม ก็ได้บางหลุม บ่ออะไรกัน สถานีเยื่อกุ้งบางบ่อก็ได้เหมือนกัน คืออยู่ตรงที่น้ำมันไม่ค่อยแรงอะ ถ้าน้ำแรงมากมันจะพัดให้ตัวเบ็ดเนี่ย มัน เรียกอะไรมันกระเด็นขึ้นมามันไม่แตะพื้นอะอย่างนั้นเราไม่ได้แน่นอน อันนี้หัวหน้าจิมเมก้าก็ หมดเวลาแกแล้วแกก็ลุกไป วันนี้ผมก็จะยกเลยนะยกไปเรื่อยยกไปเรื่อยเปื่อย คือก็ สนุกกันนะผมว่าบ่อนี้เขาก็ คือมันเป็นปกติของเขาแล้วเป็น signature เขาอะว่าเขาเดี๋ยวเขาก็เอากุ้งแม่น้ำ มาปล่อยด้วยอะไรเนี่ยอันนี้ผมก็ได้คุยหัวหน้า จิมไมก้านะ เนี่ยอย่างคนแรกเนี่ยผมก็ไปเจอเขาเหมือนกันนะ เจอเขาที่นี่แล้วก็ไปเจอที่สถานีเยอะกุ้งนะ หลายๆคนเนี่ยนะ เราก็ได้เจอกัน หัวหน้าจิม จิมไมก้า เผ่าจิมไมก้า นี่ท้ายสุดไปโอ้ผมได้เจอน้องนัทเนี่ย ก็ได้ตกข้างๆนะ ก็ได้ตกแกแต่ว่า เหมือนครั้งก่อนอ่ะแกจะตกไม่ได้นานอ่ะเหมือนแกต้องรีบไปทำธุระแก อันนี้ตัวนี้ผมงงมากเลยนะ ทำไมมันไม่ติดนะ <laughs> หัวหน้าเผ่ายังงงเลยหัวหน้าเผ่าจิม หัวหน้าจิมยังมาดูเลยทำไมยกไม่ติดเพราะดูลักษณะมันน่าจะติดนะผมบอกเอ๊ะทำไมไม่ติด ตัวผมใหญ่นะ ผมไปบังรู้สึกบังคุณเงาะนะเงาะเดินแกน่ารักนะผมชอบแกนะ พูดจริง เขาน่ารักครับเป็นคนน่ารักอ่ะ เป็นคนจริงใจอ่ะ นี่ไง นี่ ผมก็เลยถามน้องนัทเคยยกอย่างนี้ไหมอ่ะบอกก็เคยครับ บอกแล้วมีเบ็ดเขาบอกไม่มีผมให้ชุดหนึ่งไหม ก็เลยให้น้องนัทไปชุดหนึ่ง แล้วก็บอกเนี่ยเดี๋ยวทำตามผมนะ พูดไปนิดๆหน่อยๆเขาก็วัดไปสองตัวเลยนะยกสองตัวโอ้โหเก่ง ผมว่าเขาเก่งอยู่แล้วนะ <laughs> เพราะเขาไม่มีเบ็ดอย่างเงี้ยผมเลยให้แกไป ดีใจได้ตกกับน้องนัทนะ ผมว่าเขาเป็นคนนิสัยดีนะ ดูแล้วก็เป็นคนโอบอ้อมอารีนะ เพราะเขานั่งแป๊บนึงเขาก็บอกเดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวเอาอาหารไปให้ลูกน้องก่อน คือเอาอาหาร ไปให้ หมาแมวอ่ะ รู้สึกคุณง้อเคยให้ ช่วยบริจาคเงินให้น้องนัทเอาไปช่วยหมาแมวจรจัดอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะ ผมว่าเขาเป็นคนที่ จิตใจดีนะ คือ รักสัตว์นะ ก็ผมว่าก็ดีนะ อย่างแมวที่บ้านผมก็สาบสูญไปอีกตัวแล้วนะ นี่ก็ร่วมเดือนหนึ่งแล้ว เกือบเดือน ก็จะโดนงูกินนะ เนี่ยเป็นไง เก่งนะตัวใหญ่ด้วยโอ้โห เหมือนกับเขารีบกลับเหมือนกันนะได้สองสามตัวสองตัวสามตัวผมจำไม่ได้แล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า ผมต้องไปแล้วพี่ผม ฝากกุ้งให้พี่ไปจัดการให้หน่อยนะ ให้กุ้งให้ไว้แค่กุ้งผมมาอีกสองสามตัวเนี่ย ผมว่าโอ้เขาว่า ทีหลังต้องรวมๆคืนเขาบ้างนะ <laughs> คือเหมือนกับเขาไม่สะดวกอะไม่สะดวกเพราะว่าเขา เดี๋ยวเขาต้องไปทำงานหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เขา ขอให้ได้ตกกับมันเขาอะ <laughs> เนี่ย วันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันสนุกนะกับการยกกุ้งอ่ะ เนี่ยเห็นไหม แต่เดี๋ยววันหลังลองจับคู่นะ จะเอา คือเอาอะไรดีเอาเล็บเหยี่ยวก็ได้นะเดี๋ยวผมผูกเล็บเหยี่ยว ผูกเนี้ยไม่ต้องมีอะไรเลย เบ็ดแล้วก็นั่นเลยไม่ต้องมีฟิลเฟลอะไรฮะ เล็บเหยี่ยว เพราะขอสับช้างเราใช้บ่อยนะ ใช้เล็บเหยี่ยวบ้าง แต่เม็ดแตง ก็ได้นะแต่ว่าผมสงสารมันอะเวลามันเข้าปากก็มันโอ้โห มันลึกอะ ขอสับช้างแล้วกันนะไว้เดี๋ยวลองขอสับช้าง คือจะบอกว่าลองจับคู่กับ คันที่อ่อนที่สุดเลยเท่าที่ผมมีนะ แล้วลองดูที่มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอข้างหน้าก่อนนะครับว่าจะเป็นไง คลิปนี้ก็เพียงแต่ว่า อยากจะบอกว่าน้ำลักษณะอย่างไหนที่เราจะใช้สายยกได้ก็ลักษณะอย่างที่ผมบอกเนี่ย แรงขนาดนี้ไม่แรงมากจริงๆมันไม่แรงมากนะ เนี่ย ใช้สายยกนี่สบาย แต่ถ้าสมมติว่าอ๋อ TNM นี่ ก็ได้นะ TNM บางหลุมนะ คือได้หลายที่อ่ะ เพียงแต่เลือกหลุมลงอ่ะ ถ้าหลุมที่มันแรงมากก็ไม่เหมาะบอกเลยไม่เหมาะ ดูที่ใดจะได้ไหมนะ น้องนัดกลับเลยใช่ไหมให้กุ้งผม มา2ตัว น้องนัดกลับแล้วแกรีบไปนะ จะไปทำงานนะผมว่านะ แกก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะทำธุรกิจ SME นะ จะเป็นเสื้อผ้านะ ทำเสื้อผ้า นี่แล้วแกก็ ขอถ่ายรูปกับผมนะผมก็รู้สึกผมเป็นเกียรติมากเลยนะได้ถ่ายรูปกับน้องนัท ก็เป็นคนน่ารักนะ หลังชวนน้องนัทไปตกกุ้งแม่น้ำนะเดี๋ยวต้อง คือแต่ผมต้องไปให้ได้อะแต่ว่าที่คุยคนนู้นคนนี้ส่วนมากก็เหลวนะ พูดไปเรื่อยแล้วก็ไม่ได้ไป แต่ว่าอยากไปไหมอยากไป อยากไปอ่ะ อยากมีประสบการณ์อยากรู้มันเป็นยังไง วันนี้ผมก็จะได้เท่าไหร่ก็ได้เยอะนะเท่าที่ตกเนี่ย ก็ได้เยอะตัวเหมือนกัน ได้ตัวใหญ่ด้วย กุ้งแม่น้ำอ่ะผมอ่ะ สองสามตัวนะเนี่ยทริปเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดานะ เก่งจังเลยอ่ะ เนี่ยผมหมดเวลาแล้ว เนี่ยทริปนี้ผมก็จบแล้ว ได้เท่าไหร่เอ่ย เนี่ยเยอะมา5 ชั่วโมงจาก417ตัว2โล3ของน้องนัท2ตัว สวัสดีครับ วันนี้เราก็เป็นที่บ่อบัดดี้มานะตีไปนะผมทำน่ารักไหม ประมาณว่าเรา ไปเที่ยวป่านะ ไปประมาณว่าไป เข้าไปในป่าลึกเลย เพื่อจะไปหาโคตรกุ้งแม่น้ำ แต่นี้ก็ต้องไปทำ สัมพันธไมตรีกับหัวหน้าเผ่าก่อน ก็อย่างที่เราเห็นนะเราต้องไปหา หัวหน้าเผ่าจิมไมก้านะก็หัวหน้าจิม ก็ประมาณเนี้ยก็จินตนาการไปนะ แล้วอยากให้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆจินตนาการตามผมไปด้วยนะเราจะได้สนุกนะเราก็ทำไตเติ้ลให้มันประมาณอย่างเงี้ย ก็จริงๆแล้วคลิปนี้ต้องออกก่อน ต้องมันถึงคิวที่มันจะต้องออก ก่อน สถานีเยื่อกุ้ง2คลิปนะเผอิญว่าเขาจัดงานแล้วเขาก็บอกว่าให้ผมช่วยถ่าย แล้วก็ อ๋อแล้วสิ่งที่ผมอยากบอกคืออะไรไหมผมทำคลิปมาปีกว่าทำ YouTube ด้วยนะ เพิ่งมีรายได้ครั้งเนี้ยเพราะว่า คุณหนึ่งก็บอกเดี๋ยวผมช่วยพี่ในการทำนะ เขาก็ให้เงินผมมาจำนวนหนึ่ง อันนี้ผมก็จดไปอันนี้จริงๆก็อันนี้แม็กยังอยู่เลยนะยังไม่ได้แกะมันนะ ก็คิดว่าจะเก็บไว้อาจจะไปซื้อซอฟต์แวร์ เวอร์ชันใหม่ของ Filmora แต่นี่ต้องรอเพื่อนผมเพราะว่าเพื่อนผมเป็นเจ้าของเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แล้วเขาเอาเครื่องผมไปคือสลับกันคือ เครื่อง ของเพื่อนผมเนี่ย ก็จะเป็น Filmora โปรแกรม Filmora ซึ่งมี license มีลิขสิทธิ์อ่ะผมก็ใช้เครื่องเขา ก็คือผมไม่อยากมีปัญหาไงว่าเดี๋ยวมันใช้ไม่มี license แล้วเดี๋ยวอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยาก ก็ใช้เครื่องเขาแหละที่เขามี license แต่นี้ว่าอันนี้เงินที่คุณหนึ่งเขา เอาเรียกว่าค่าจ้างแล้วกัน ก็จะไปซื้อเวอร์ชันใหม่มา ลงอาจจะลงเครื่องเขาลงเครื่องผมเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ายังไง ที่แท้ใจดีน่าลงเครื่องเราป่ะ นะ เราจะได้ไม่ต้องยืมเครื่องเขานะ ก็จริงๆเครื่องผมแรงกว่าด้วยนะเพราะผมใส่แรมเยอะกว่าเครื่องผมที่ให้เขาไป ก็ประมาณเนี้ยก็ อ๋อจริงๆไปจะว่าไปเนี่ย ถ้า ถึงพูดถึงรายได้เนี่ยนะ บิ๊กชิมเนี่ยเขาเคยคือบอกพี่ครับผมช่วยพี่อะไรเงี้ยนะ ประมาณว่าเขาเห็นผมเหนื่อยนะทำอะไรนะ เขาก็ ช่วยผมเหมือนกันแต่ว่าผมก็มองน้องนัทเขาเป็นน้องอะนะ เพราะว่าเอาซองที่เขาให้ผมเนี่ย ผมคืนน้องนัทไป บอกน้องนัทเราเป็น พี่น้องกันดีกว่าเก็บไว้ คือรักเขาอะรักเขาเหมือนน้องพูดจริง ชอบเขา ผมก็เลยเอาเก็บไว้ เขาก็บอกพี่เดี๋ยวมาบอกนะ เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวไอ้วันที่อ๋อเดี๋ยวยังไม่มีเดี๋ยวมีคลิปหนึ่งคือ ผมก็ชวน FC เนี่ยไปที่ร้านเขาไปตกนะ แล้วเขาก็ทำอาหารมาเลี้ยง ผมก็ชวน FC ผมทานเนี่ยทานกัน อะไรเงี้ย คือเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะ คือ คิดเป็นพี่เป็นน้องนะผมก็ไม่เคยไปอะไรเงี้ยอย่างถ้าผมจะเอาจริงผมไอโอลิวันนี่มันต้องให้ผมบ้างนะแต่ผมก็ไม่เคยเอาตังค์เขานะโอลิวันเนี่ย ผมก็คือ ขอบคุณเขาเสมอเวลาที่เราตกได้นะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่เราไม่มีหลักการไม่มีอะไรเลยไม่มีทฤษฎีหรือไม่มี moment เลยไม่มีมุมมองเลยที่เราบอกว่าอะไรที่มันเป็นสูตรที่เราจะเอาไว้ใช้จัดการกับกุ้งอ่ะจนมารู้จักโอลิวันเนี่ย ทำให้ผมรู้สึกเลยว่า โอลิวันมันเก่ง มันเข้าใจพฤติกรรมกุ้งมันเข้าใจว่ามันต้องทำไงอะไรเงี้ยนะ เราก็เลยว่าขันอาสาว่าเนี่ยเดี๋ยวผม รีวิว ตาเบ็ดให้คุณนะ คือเหมือนกับเรา เป็นการขอบคุณเขาอ่ะ ก็ประมาณเนี้ยก็ไม่ได้ตังค์ก็ไม่เป็นไรแต่เราได้เพื่อน เขาก็ดีนะ เบ็ดเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมซื้อไหนไม่ซื้อ พอมันไอ้นั่นก็บอกว่าโอลิวันมันไม่ไหวแล้วว่ะไอ้วันมันไม่ไหวแล้ว มันทื่อแล้วเนี่ย บอกได้ครับนะเดี๋ยวนะเอา ความยาวเท่าไหร่บ้างครับบอกมาอะไรเงี้ย ผมก็บอกไป มันก็จัดการมา คือ หลังๆเลยมี2กล่องเลยนะผมว่ามีกล่องเบ็ดอะ ผมไว้ที่โอลิวันกล่องหนึ่ง แล้วผมมาใช้กล่องหนึ่ง เวลาที่มันอันเนี้ยผมรู้สึกทู่แล้วเนี่ย ผมก็บอกโอลิวันเอาอย่างงี้นะ มันก็ใส่มาที่กล่องนั้นนะแล้วผมเอากล่องเนี้ยให้เข้าไปผมเอากล่องนู้นนะ <laughs> มี2กล่องก็แล้วก็ดีก็สะดวกเราดีกล่องนี้มันยังคมเลยนะยังไม่ได้ใช้เลยไม่ใช่ว่า มันใช้บางไซส์ว่ะเพราะว่ามัน อย่าง 2.1 เนี่ยไม่ได้ใช้เลยเพราะน้อยบ่อที่มันจะนั่นนะ คือ แต่ตอนเนี้ยบอกแล้วต้องมีชุดหนักแล้วว่ะไม่ได้ละเพราะไปบางบ่อมันออกแรงเกิน ก็เลยเขาบอกว่า ก็ถามผมบอกว่าจะเอาแบบไหนล่ะ บอกเอาแบบ ให้มัน cover เลยได้ไหม ตกกุ้งตกปูบอกได้เขาก็ทำมา อะไรนะ160 170อะไรเนี่ย190 2 เมตร2 เมตร 10อะไรเนี่ยทำมาให้ผม ผมว่าก็ดีโอเคก็แล้วแต่คุณพิจารณากันแล้วกัน ก็ทำมาผมก็ใช้ไปเรื่อยอ่ะ <laughs> อ้าวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะบอกว่างี้ บ่อที่มันคือถ้าจะใช้สายยกน้ำบอกเลยนะครับออกแรงๆเนี่ยไม่ได้เรื่อง ต้องไปอยู่ตรงที่มันออกมันไม่ค่อยแรง หรือถ้ามันออกแรงเนี่ยเราก็ต้องวางตำแหน่งที่มันเลยออกไปหน่อยแต่คิดว่ากุ้งมันจะเดินทางมาเนี่ย ต้องไปกะเอา เดาเอาอะ อย่างงั้นถึงจะ work เพราะว่า อย่างสายยกเนี่ย โอลิวันมันเคยบอกผูกก็ได้นะ แต่ไม่ผูกดีกว่ามันเบากว่า บอกเฮ้ยจริงเปล่า บอกจริง ซึ่งไปตรงใครไหม ตรงกับบ่อ TNM อ่ะคุณหมีอ่ะ ที่เขาเป็นเจ้าของบ่อนะเขาเคยบอกผมนะผูกอย่างเงี้ยพี่ผูกไป ตามเบ็ดเปล่านี่เลย แต่เขาเป็นคนสอนผมนะการใช้คันอ่อนเนี่ยสายยกเนี่ย พูดตรงอ่ะโอลิวัน ผมก็เลยไม่ใส่เลยนะคือ ผมถ้าสายยกผมเนี่ยไม่มีฟิล เอาเชือกผูกกับตาเบ็ดตกเลย ตาม เพราะว่าผมเชื่อโอลิวันนะผมเชื่อเขา แล้วก็คุณหมีเนี่ยเขาก็สอนผมด้วยนะของเขาก็ไม่มี ผมก็ไม่มีเหมือนกัน ก็ คือก็ตามที่เขาบอกอะบอกเขามา ยังไงเพราะสองคนนี้พูดตรงกันเนี่ยผมก็เอาต้องเชื่อเขานะเพราะเขาเก่ง ผมก็ได้ ก็สนุก นะครับก็สรุปเป็นว่า ถ้าจะใช้ก็ต้องดูสภาพออกถ้าออกไม่แรงเราใช้ได้ถ้าออกแรงใช้ไม่ได้หรอกมันปลิวหมด นะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละฮะอยากให้สนุกอยากให้สนุกทุกคนเลยนะพูดจริงเลยนะ ผมเป็นคนตกกุ้งไม่เก่ง ถ้าดูแล้วอยากจะตกอย่างผมตกยังไงเนี่ยนะ เสียสละเวลานิดนึงเข้าไปดูในคลิปผมรายละเอียดเนี่ยพยายามไปดูคลิปนึงอาจจะไม่รู้เรื่องดู2คลิป3คลิปอะไรเนี่ยนะ แล้วพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ตกกุ้งไม่เก่งเหมือนผมนะรับรองว่าตกได้แน่อย่าท้อ นะเราฝึกฝนไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เก่งแล้วเดี๋ยวเราก็รู้แล้วเราว่าทำไงคือแล้วก็อย่าลืมนะสิ่งที่สำคัญคือ ถ้าเรารู้แล้วเราต้องรู้จักเผื่อแผ่คนอื่นคือมันจะมีคนรุ่นหลังๆนะ ซึ่งเขาก็จะไม่รู้เรื่องเหมือนกับเราแต่ก่อนเนี่ยที่เราไม่รู้เรื่อง เราก็ แบ่งปันความรู้สิ่งที่เรารู้นะ ให้กับเขา คือนอกจากเราได้เพื่อนนะได้มิตรภาพนะผมว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้วงการตกกุ้งสังคมของคนชอบตกกุ้งเนี่ย มันดีขึ้น นะครับ ไม่จำเป็นต้องห่วงใครหรอกไม่จำเป็นผมว่าไม่จำเป็นหรอก ถึงแม้เราไม่บอกนะผมก็เชื่อว่ามีคนอื่นๆเขาบอก เพราะนั้นแปลว่าอะไรอะ ความรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องแบ่งปันออกไปยิ่งแบ่งปันไปเท่าไหร่นะ สิ่งที่เราได้กลับมานะโอ้โหมิตรภาพเนี่ยเราได้ เพียบ นะครับ ยังไงผมก็ฝากนะ ให้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งในช่องมีแสบ Channel ของเรานะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของ มีแสบ Channel นะ และอย่างมันเป็นกำลังใจนะ ใน ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ช่องนะที่ทำ เห็น ค่อยๆจางกันไปนะ เพราะเขารู้ว่ามันรายได้มันน้อย <laughs> แต่ผมก็ยังไม่มีรายได้นะ แต่ผมก็ทำ ถ้าไม่มีคนเขาอยากรู้ผมก็เลิก แต่ถ้ามีคนที่เขาอยากรู้นะ มีคนที่เขาติดตามนะ ผมก็ยังทำอยู่นะ อยากบอกทุกคน อยากให้มันเป็น ตำราที่อยู่ในออนไลน์ อยากให้มันเป็นประวัติศาสตร์ ให้เก็บไว้คนรุ่นหลังๆจะได้รู้ว่ามันต้องทำยังไง ตกยังไงถึงจะได้กุ้งกลับบ้านไปให้คนที่เรารักนะครับ คลิปเนี้ย ผมก็ไม่มีอะไรละ ผมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ